นะ ก็คืออันนี้เขาเรียกว่า ตลาดคนเดินของกวางตุ้ง นะครับตลาดคนเดินของกวางตุ้ง ถ้าเกิดมาถึงที่คุนหมิงนะครับเรียกว่ากวางตุ้งนะครับผมนะเขาก็รู้จักละว่าตลาดถนนคนนี้ครับว่า แต่จริงๆนะช่วงที่ ก่อนช่วงโควิดนะครับผมนะคนจะเยอะมากเลยครับผมนะแต่พอหลังโควิดนะครับผมนะ บางร้านก็ยังเปิดบางร้านก็ไม่เปิดนะครับผมนะ ก็นะครับ ก็คือเหมือนที่ข้างๆและข้างหลังโรงแรมของเราอะครับผมนะเมื่อก่อนมันก็ไม่ค่อยมีอะไรตอนนี้นะครับผมนะมีหลายโรงแรมครับที่ทำให้ที่ ข้างๆนะครับโรงแรมนะครับนะมีถนนคนเดินอะไรเนี่ยครับผมนะแต่ส่วนมากที่คนเดินก็ ขายของพวกนี้ครับจะเป็น ผลไม้มั่งของกินนะครับนะ ของที่ ของเล่นโชว์อะไรเนี่ย ของป่าพวกนี้ครับผมนะจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ละ นะครับผมนะ ส่วนมากจะเข้าไปทำเป็นแบบ ตอนนี้นะคุนหมินมีนะครับโหอันนั้นนะครับเวลาเข้าไปตลาดนั้น ห่างจากโรงแรมของเรานั่งรถไปใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงครึ่งอะครับผม เป็นตลาดนั้นนะครับผมนะเวลาท่านเข้าไปนะครับ ท่านคงจะถ้าเกิดว่าท่านไหนที่ชอบเสื้อผ้ารองเท้าอะไรนะโอ้ตรงนั้นไปตรงนั้นถูก นะครับผมนะถูกมาก นะครับโรงงานก็คือเมื่อก่อนจะเป็นโรงงานของกวางเจา แต่ตอนนี้ครับผมนะ โรงงานนะครับอยู่ยี่วูยี่วูนี่คือ อยู่ใกล้ๆกับฝั่งที่หางโจวอะหางโจวครับผมหางโจวฝั่งนู้น นะครับ ถือว่านะครับผมนะก็คือเมืองจีนจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆการท่องเที่ยวการอะไรนะครับขายของพวกนี้ครับผมนะเมื่อก่อนคนจีนจะ ไปซื้อนี่ไปซื้อนู่นไปเลยไปเลยตัวเองใช่ไหมแต่ตอนนี้ครับผมนะใช้เน็ตหมดนะครับผมนะใช้เน็ตเพราะว่าเน็ตเนี่ยร้านมีหลายเน็ตหลายเน็ตแล้วก็มันขายถูก จริงๆนะถูกนะพูดความจริงนะครับ ซื้อมาถูกก็จริงเหมาะสมกับราคาเราอะครับราคาถูกแล้ว <laughs> ได้ของได้ไหมมันก็เหมาะสมกันนะครับผมบางท่านแบบเฮ้ยนะ อย่างเช่น โบหิมะ นะครับเขาสั่งเนี่ย ของที่ของ จริงแล้วดีนะครับไม่มีราคาแบบนี้ครับผม นะครับขายอะไรก็เหมือนกันขณะนี้ที่ยาที่เรากินอ่ะ ยาที่ลาบส่งที่เมื่อวันแรกที่เรากินนั่นนะครับผมอันนั้นนะครับ ในเน็ตก็มีซื้อมานะครับลูกค้าซื้อมาเนี่ยสั่งให้ เพื่อนเขาอยู่ไทยอยู่จีนใช่ไหมสั่งมาซื้อมาแต่กินอันนี้แล้วกินนั่นนะรสชาติไม่เหมือนกันครับผม นะแล้วไม่มีการเฉพาะคนพวกนี้ก็แตกต่างกันเยอะเลยครับ นะครับ ก็เจอ ว่านะครับผมนะเราไปเมืองไหนในเมืองนี้เมืองนู้นนะครับนะขายของนะครับไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ในเมืองจีนนะครับผม นะครับ ก็เหมือนกับเวลาที่คนจีนไปเยาวราชนะครับผมก็มันก็เหมือนกันครับนะกินของพวกนี้เขาว่าของคล้ายๆคล้ายๆเหมือนกันแต่รสชาติถามว่ารสชาติคือทางฝั่งนู้นเข้าไปกินทางไทยนะครับเขาบอกว่าทางไทยไม่อร่อยก็คือคนไทยกินนะครับนะแต่ฝั่งนี้กินจะเป็นอีกรสชาติหนึ่งมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ